นี่แล้วแล้วได้สิบเอ็ด
ฝีมือนี่เฮ็ดมือว่านนี่กับมือนี่อีกเด้ พาขวัญผ่านก็เอแบบนี้ เนาะเอแบบใหม่แล้วนี่
เออสิได้เอาลงพุ่นแหละ อืมงามอยู่เบิ่งคนก็ คือคือกันกับบักเบงอยู่มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละจึงสิเห็นว่างามเนาะอืม ถ้ามันนี่มาเบิ่งขั้นตอนการหยิบบักเบงเนาะ อันนี้แม่นหยิบบักเบงพาขวัญเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการเริ่มต้นการเฮ็ด นี่แม่นมีมีใบใบตองกล้วยเนาะ เฮ็ดด้วยใบตองนี่ มีใบตองกล้วย แล้วก็มี เข็มหยิบก็ว่าแม่นอันนี้ หรือว่าตะปูเนาะ
ไม่จิ้มแควอ่ะ
ตะปูหยิบก็ว่าแม่นนี่เด้
ไม่จิ้มแคว
เอออันนี้ตะปูนะ
โมลูกไม่จิ้ม
หืมเอาไม้จิ้มแขวเฮ็ดก็ได้ไม้จิ้มแขวนี่เป็นเข็มหยิบ นี่ไม้จิ้มแขวนี่ สำหรับหยิบ นี่ มันก็เอาไปหยิบเนาะ เพื่อสิแล้วนี่ก็บ่ง่ายเด้อ สองมื้อ เด้นี่ก็มีการห่อห่อตีนบัดนี้เนาะเคี่ยนตีน อืม ตัวนี้มันเฮ็ดเฮ็ดมือยาว ใส่ดอกไม้ ใส่ดอกไม้แล้วเฮ็ดเป็นดิ้ว เฮ็ดเป็นดิ้วสำหรับใส่ หมักเบงเนาะ คันเว้าแล้วก็เพิ่นเอิ้นว่าแขนของหมักเบง เพิ่นว่าแขนใหญ่ตัวนี้แขนใหญ่ เอาสิบห้า นี่ สำหรับเฮ็ดแล้วบ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย จะเอาลงไปบาสีครูบา อยู่ที่วัด อ่าบัดนี้มาเบิ่งพวกเฮ็ดฝ้ายผูกแขนเด้อบัดนี้เด้อ เด้นี่เพิ่นเฮ็ดฝ้ายผูกแขนนี่ เฮ็ดฝ้ายผูกแขน เอ่อสำหรับ ใส่ กับผ้าขวัญเนาะ เพราะว่า จะได้บาสีครูบาอาจารย์ เด้กำลังนับอยู่นี่ใส่นี่ ไม้หนึ่งเพิ่นว่าสิบเอ็ดอันเพิ่นว่า เพิ่นใส่ เออสิบเอ็ดเส้นเนาะ นี่แล้วแล้วได้สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เออสามผ้า
สิบเอ็ดเสร็จ
ผ้าหนึ่งหาไม้บ่
สี่ ผ้าหนึ่งนะหก
ผ้าหนึ่งหกไม้
อ่าผ้าหนึ่ง เด็กขนมใส่
อืม
อ่าอันนี้ผ้าเรือเด้อ
มีทั้งขนม
อืม
เหลือแล้วบ่บัดนี้แล้วแล้วบ่บัดนี้
ขอบใจ อ่าแล้วแล้ว แล้วแล้วเด้อวันเด้อ
โอ้ขอบอกขอบใจหลายเด้อบัดนี้เด้
แล้วเด้อแล้วเด้ออ่ะ
ออยู่ดีมีแฮงเอาบุญนำกันเด้
เออสาธุ
อ
เอาบุญ
นี่กำลัง สีดน้ำอบน้ำหอมใส่เนาะนี่ ใส่คันบักเบงเฮ็ดผ้าขวัญเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่บ่ได้เว้าได้ สองมื้อแล้วหาก็ได้สามผ้าเด้ หายังบ่ทันได้แล้วดอกแหละ คันมันแล้วก็สิ ยังเอประดับยังประดับประดาเนาะยังบ่ทันได้เอ อันนี้หาก็ตั้งไว้ซื่อมัดไว้นี่ สิห่างเลยเด้อบัดนี้เด้อ เออ สิห่างแล้วมามาน้องก้อยพี่มานั่งพี่ จับซอยกันนี่ มาห่างซอยกันนี่ นี่ อืมโอ้ยน้องก้อยก็เฮ็ดซอยเนาะ โอ
เฮ็ดได้แม่
้ <laughs>
เฮ็ดได้
เออเฮ็ดแนวนั้นแหละถ้าเบิ่งแม่เฮ็ดก่อนแน่ๆลมพัดเลยนี่จับนี่เมียน เออ
ปินมาแม่
ปิ้นไปบัดนี้ ปิ้นมาปิ้นมาปิ้นผ้าโตกมา เออเออปิ้นผ้าโตกมาบัดนี้
นี่นี่
โอ้แกได้มา
พูนเพิ่นดึงอยู่พี่พี่
ค่ะ
เพิ่นแน่ดึง
แน่แท้เนาะ
อืม อืม
แม่นได้
อืม หือ
แม่นอยู่
แม่นอยู่บ่
เออตอนนี้สิฝนตกแล้ว
อืมฝนสิตก
ตอนนี้สิฝนตกแล้ว
เออฝนตกเลยก็อย่า <laughs> ก็สิยาคือกันแหล้วแน่มันตกกว่า
สวยเนาะ
อืมสวย
วิดีโอมันป่าถ่ายได้นะ
อืม
วิดีโอถ่ายได้ที่เขาเนาะ มันขึ้นไปบุญนั่นน่ะ
อืม แล้วแล้วบ่ตัวนี้ แล้วแล้ว
ไอ้
มันแน่น
ไม่ได้ไปนะ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปได้ค่ะ
เออบ่ไปก็บ่ไป
ขี่รถนั่งแม่ แม่ขี่รถนั่ง
ไปก็บ่ไปแล้ว เอามาเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้กำลัง กำลังเอดอกไม้เนาะ นี่ อันนี้แม่นดอกดาวเรือง ทีมงานพวกนี้
ได้
สำหรับ
เห็นต้องบนเห็นนั่นบ่
อ่า
เขาควาย
เน็บ
เขาเป็นควายนะ
เน็บไม้เน็บหยังใส่ เสียบไม้ใส่สำหรับมาปักมาเสียบใส่นี่เนาะ มาเสียบใส่ ตัวนี้แหละ นี่ อันนี้ประดับประดา นี่ก็ หาก็ได้ฮอดสี่โมงแลงแล้วนี่ อืม เริ่มค่ำแล้วเนาะยังบ่ทันได้แล้ว อืมดอกดาวเรืองงามแท้เนาะบัดนี้เนาะปาโธ่ อันนี้ดอกสีเหลือง ดอกดาวเรืองสีสีเหลืองเนาะ เออ
อ่า
ตัวนี้
อ่า
สีเหลืองแบบใดอันนี้นะ สีส้มบ่อันนี้ โอ้อันนี้ก็สีส้ม อืม
เรื่องอ่อนเรื่องแก่ว่าซั่นเนาะ
สีส้มเขามาใส่สีเหลือง
มันคือเรื่องแบบใดล่ะ
ฮะ เหลืองแบบใดแล้วนี่
เอาแบบนี้
เหลืองเหลืองส้มเนาะ
เรื่องคือแบบ
สองมื้อแต่เมื่อวานนี่จนมาฮอดมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะการเอ พระขวัญพระขวัญใหญ่พระโธ่โอ้ นี่หาก็ได้ผ้าหนึ่ง นี่หาก็ได้ผ้าหนึ่งนี่ เวลานี่ก็ เดี๋ยวนี้หันก็ถือว่า หกโมงแล้วเนาะ หกโมงแลงแล้วเออ ค่ำแล้ว แล้วก็ยังอีกผ้าหนึ่งนี่เด้
ท่านได้ห่าง
เออ ยังอีกผ้านี่อีกบ่ทันได้ห่าง มื้อนี้ค่ำคืนมื้อนี้สงสัยอันแม่นฮอด เที่ยงคืนเนาะสิบสองโมงพุ่นแหละอยู่ในใต้ไฟแล้วนี่อยู่นี่นี่ เออค่ำแล้วเนาะ หกโมงก็แม่นว่าค่ำบ้านเฮามันเป็นอันนี้เด้ออยู่บ้านนอกเด้ออันนี้เขตชนบท เออ หกโมงนี่แม่นค่ำโลด
ได้ดีกันแน่เนาะ
อ้าวมื้อนี้ก็
ใบมันคลามนี่กันก็บ่ไปเข้าใจ
ถือว่าประดับประดาผ้าขวัญเนาะเอย่องผ้าขวัญ ได้หาก็ได้สองผ้า จนค่ำแล้วฮอด หกโมงครึ่งแล้วเนาะ ยังอีกผ้าหนึ่งนี่ ยังบ่ทันได้แล้ว เออถือว่าได้ เหมาขนาดเลยมื้อนี้ ข้าวง่ายก็บ่ทันได้กินเพิ่นว่าอ้าว เฮ็ดจนมันแล้วพุ่นแหละเนาะ
ได้เลยกินของง่ายเนาะ
เออผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้แม่นธรรมดาเด้อ สีมือนี่เฮ็ดมื้อวานนี้ กับมื้อนี้อีก เด้ ผ้าขวัญผ้านี่ก็เอแบบนี้ เนาะเอแบบใหม่นะนี่ นี่เด้ ขึ้นมานี้ก็เป็นสองฐาน ขึ้นมานี้เนาะ มานี่ก็อีกฐานหนึ่ง ตัวนี้บนข้อขึ้นมานี่ นี่ผ้าขวัญใหญ่โอ้ยผ้านี่ถือว่างาม บนดอกไม้อันนี้เนาะ ถือว่างามสุดใจ ตามเบิ่งว่าผู้เดียวดอกเบิ่งนี่ หมู่คู่หลายคนจักสิว่าอันใดแหละ เอาถ้ารุ่นกันต่อสิบสองโมงกลางคืน จะได้ต่อให้อีก
กันก็ยังได้นะ
เออ นี่เด้เห็นบ่นี่
เนาะ
เพิ่นมาซอยเวียกซอยงานนั่นนี่ดอกไม้นี่
บักเบง
เออดอกไม้นี่บ่แม่นธรรมดาได้นี่เออจนค่ำจนมืดแล้วมื้อนี้เนาะ
บักเบงนั่งบูด
พี่ผู้นี้อีกนี่ อันนี้ก็คือกันนี่
ใหญ่กับเนาะ
เออคือสิแม่นสองไอ้น้องสองนามสกุลนี่แหละตามเบิ่งเนาะ เออมาซอยเฮ็ดหมักเบง นี่เด้
หัวได้ได้
เดี๋ยวนี้หาก็ได้เจ็ดโมงครึ่งนี่ก็แม่นเบิดญาติพี่น้องเนาะมาร่วมนำกัน เพื่อจะทำบุญทำทาน เฮ็ด เพื่อจะลงไป ผูกแขนครูบาอาจารย์เนาะ โอ้ยไผก็อยากได้บุญได้กุศลเนาะได้เบิดทุกคนนั่นแหละ ใส่ขมุกขมุยอยู่ไผก็ดีอ้าว อันนี้แหละเพิ่นว่าเนาะสามัคคีกันพร้อมเพียงพอดีมันจังแม่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า เออ ความสมานสามัคคีเฮ็ดหยังก็แล้วเฮ็ดหยังก็งามนี่หลายคู่หลายคนเนาะ พากันมาเฮ็ดเอ้มักเบงซอยกันมื้อนี้ก็ปาโธ่ เออจนว่าฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะ เออฝนก็ยังตกลิ้นจ้าจ้าอยู่นี่ ยังบ่ทันได้แล้วนี่ นี่เออเพื่อสิฮอดนี่ นี่
ว่าไปกับบ่ถึง
บ่ง่ายนี่ พวกนี้แล้วบ่แล้วนี่พวกนี้สองนี่แล้วแล้ว โอ้งามเนาะ เพิ่งกลางคืนเป็นแฮงงามมันนี่ก็ได้ อ้าวขอบอกขอบใจเด้อผู้ที่มาเฮ็ดมาทำซอยก็ดีให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อ พระลาสู้อยู่ทรงเนาะอานิสงส์ส่งให้เมื่อฟ้าสู่สวรรค์พุ่นเด้ออยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข อายุวันโนสุขขังพลังมันยืนมันยืนบัดนี้เนาะ
ไปนอนเด้อเด้อ
เอาบัดนี้แล้วเลยเด้อบัดนี้เด้อ เฮ็ดผ้าขวัญใหม่ นี่ แล้ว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 บัดนี้ป้าโทจนดึกจนดื่นพู้นพี่น้องเอ้ย
สิบสองโมง
เออ เหมือนธรรมดาได้เฮ็ดผ้าขอผ้าขวัญ โอ้ เออ
บ่เห็นนะแต่
งามบ่
งาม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 อยู่ เดี๋ยวเบิ่งก็ว่างาม ผ้าขวัญนี่ก็ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะยังสิใส่อยู่ทางเทิงนี่ ยังบ่ทันได้เอเด้อยัง อันฝ่ายผูกแขนก็ยังเดี๋ยวนี้
จะหัวเนาะ
นี่
ที่บาทจะ
เอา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 ใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้เอาถือว่ากำลังกำลังผู้หลายคู่หลายคนมาซอยกัน
หากระเบิดบาท
อ่าขอบอกขอบใจเด้อผู้ที่ติดตามเบิ่ง
เขาได้จ้างเฮ็ดอยู่บ้านนะ
อ่าจน
หากันได้ซื้อบ่
อ่าแต่ต้นตลอดปลายเนาะผู้ที่เอาอกเอาใจใส่
บอกบอก
อ่าติดตามคลิปของผู้ข้า
เรียน
ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน
ถึงเด็กหกโตเด้อ
อืม
สบายดี
อ่ามื้อนี้มันสิได้ยกมาเมียนซะก่อนเนาะ
คนก็เดียวกันจะมาอยู่
นี่เออคนคือเดียวกันน่ะเพิ่นนี่นะสูงก็สิแม่นอยากส่ำกันน้อยหนึ่งลื่นก็ดีเนาะ
งามบ่
เอองาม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 เออมาปะไว้นี่แหละเดี๋ยวมาวางไว้เออวางไว้นี่ให้มันเลี่ยนๆกันไปเนาะ
เออเอ
อืม้
ยแม่เป็นยกเอง
อืม
ว่ายกตัวนี้
มา
ยกก่อนยกยกไปนั่งยืนยก
มาอีกมาอีกย่อมึงดูบัดนี้เออผู้น้อยย่อลองเบิ่งบัดนี้อ่าผู้อ้วนก็ผู้อ้วนสองอ้วนย่อลองเบิ่งอีกดูฮะ
อีกมันทะลบเก่งเด้อ
เออโอ้บ่ย่ออีกติเออเอาเอาย่อเข้ามาย่อเข้ามานี่เออ
เขียนแล้วบ่เฮ้ย เขียนแล้วเขียนแล้ว
ย่อเข้ามาเมียนเออ
ที่ก็ที่ที่ขอก็สะเพกก็เลย
อืม
จะเราจะทายจะทายกันเออย่อแล้ว
ย่อแล้ว
ย่อแล้วเบาเออ
ยกไว้บัดนี้เนาะ
เอามาเลยมาแล้วแม่นี่ก็เด้ไปไปกัน
เอาไปเอาเอาเออบัดนี้ยกกับเจ้า
กล่องอีได้เจเลย
ยกกับเจ้าของเองบัดนี้เนาะ
เจ้าของคนเด้อ
เออยกกับเจ้าของเองระวังมันต่ำเทิงๆเด้อ
อันนี้ก็กำลังมาเฮียนเนาะเพิ่น
อืม
เฮียนอยู่กับเป้
นี่อ้าวเอามาไว้นี่มาวางไว้นี่เออมื้อนี้สำเร็จแล้วสะพอมักเบ่งเนาะมื้ออื่นก็แม่นสิได้เอาลงวัดลงว่าพุ่นเด้อบัดนี้เด้อเนาะเออสิได้เอาลงพุ่นแหละ
งามผู้เก่ง
อืมงามอยู่เบิ่งคนก็คือๆกันกับมักเบ่งอยู่มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละจึงสิเห็นว่างามเนาะ
ใจ
อืมขอบอกขอบใจหลายๆผู้ติดตามรับเบิ่งรับชมเนาะอ่าถือว่าท้ายสุดนี่ก็บ่มีหยังจะฝากเนาะมีตั้งแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกตนทุกคนเนาะผู้ติดตามทางช่อง YouTube ของน้องก้อยกัญญารัตน์